สวัสดีครับ ผมชื่อนายอัมรินทร์ เกิดสมมาตรครับ วันนี้จะมานำเสนอบทที่ 3 เกี่ยวกับระบบโครงสร้างครับ โครงสร้างของร่างกายของปลามีลักษณะเช่นเดียวกันกับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังโดยทั่วไป แต่ปลาเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่มีวิวัฒนาการต่ำสุด ประกอบด้วยส่วนที่เป็นกระดูกชนิดต่างๆ ไนโตคอร์ด เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน เกล็ดฟัน ส่วนประกอบของระบบประสาทและก้านครีบ เพื่อทำหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. พยุงร่างกายให้คงรูปและมีความแข็งแรง 2. คุ้มกันสมอง ไขสันหลัง และอวัยวะภายในอื่นๆ 3. เป็นพื้นฐานยึดเหนี่ยวของกล้ามเนื้อ 4. ช่วยในการเคลื่อนไหว เป็นที่อยู่ของเนื้อเยื่อสร้างเม็ดเลือด กระดูกเป็นเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่ค้ำจุน เป็นแกนหรือเป็นโครงสร้างให้แก่ร่างกาย กระดูกมีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุด กระดูกประกอบด้วยเซลล์เส้นใยและสารระหว่างเซลล์ซึ่งเป็นแคลเซียมเกือบทั้งหมด ดังนั้นจึงทำให้กระดูกมีลักษณะเป็นของแข็งที่เสริมสร้างกันเองขึ้นเป็นโครงร่างของร่างกายสัตว์และเป็นหลักให้กล้ามเนื้อและสามารถยึดติดเข้าด้วยกันเป็นรูปร่างของปลาและช่วยให้ปลาสามารถเคลื่อนไหวไปมาได้ กระดูกมีสองลักษณะคือ กระดูกแบบโป่งแบบฟองน้ำ กระดูกแข็งแน่น กระดูกของปลาแบ่งออกสองรูปแบบ กระดูกอ่อน กระดูกอ่อนแบ่งออกเป็น3ชนิด กระดูกไฮยาลีนมีลักษณะค่อนข้างใสคล้ายกระจกพบในร่างกายสัตว์มากที่สุด กระดูกอ่อนอีลาสตินมีสีออกเหลืองมีความขุ่นมัวยืดหยุ่นได้ กระดูกอ่อน ไฟโปรมีเส้นใยคอลลาเจน 2. กระดูกแข็งแบ่งออกเป็น3ประเภท โครงกระดูกภายนอกหรือ โครงกระดูกผิว ส่วนประกอบของกระดูก มีมาจากผิวหนัง ชั้นเดียว ชั้นในอย่างเดียวกัน โครงสร้างกระดูกภายในส่วนของกระดูก ที่อยู่ลึกลงไปในร่างกาย แผ่นเยื่อกระดูก คือเนื้อเยื่อ เกี่ยวพันและเยื่อหุ้ม โครงกระดูกปลา กระดูกอ่อน โครงกระดูกของปลา กระดูกอ่อนมีโครงสร้างหลักเป็นกระดูกอ่อน ไม่มีส่วนที่เป็นกระดูกแข็ง จริง ส่วนของ กล่องสมองรวมกันเป็นชิ้นแบ่งออกได้สองส่วนคือกระดูกส่วนหัว เป็นส่วนที่อยู่ด้านหน้าของร่างกายของปลาประกอบด้วย ส่วนที่เป็นอวัยวะต่างๆรับความรู้สึกเป็นส่วนใหญ่สามารถแบ่งออกได้ สองส่วนคือกล่องสมอง ทำหน้าที่ ในการห่อหุ้มสมองและกล่องเหงือกเป็นส่วนที่ขยับได้ ของส่วนหัวและกระดูกลำตัวที่แยกเป็นกระดูกแกนกลาง กับกระดูกระยาง โครงสร้าง กระดูกปลากระดูกแข็ง เป็นส่วนหลักในการยึดเกาะของกล้ามเนื้อและอวัยวะที่อ่อนนุ่มทั้งหลายเช่นระบบทางเดินอาหาร ระบบเลือดและการไหลเวียนโลหิตประกอบด้วยสอง หลักคือกระดูกแกนกลาง และกระดูกระยางหรือกระดูกสำหรับค้ำจุน ล้วน แล้วมีความสำคัญด้วยกันทั้งสิ้นลักษณะของกระดูกปลา กระดูกแข็งมีสองชนิดคือ กระดูกอ่อนและกระดูกแข็ง ซึ่งแตกต่างกัน ที่ต้นกำเนิดเดิมมีลักษณะกระดูกของปลาโดยทั่วไป จะไม่เหมือนกัน แตกต่างกันไปตาม สายวิวัฒนาการ ระบบโครงกระดูกของปลา กระดูกแกนกลาง 1 กระดูกแกนกลาง 1.1 กระดูกส่วนหัวหรือกะโหลกศีรษะ กะโหลกศีรษะของปลามี กระดูกแข็งประกอบด้วยกล่องสมองเป็นส่วนของกะโหลกศีรษะด้านบนที่อยู่รอบกล่องสมองและเยื่อหุ้มอวัยวะรับความรู้สึกบางส่วนเป็นส่วนที่ไม่สามารถขยับได้สามารถแบ่งกระดูกออกตามกลุ่มได้สองกลุ่มดังนี้ กลุ่มที่ หุ้มภายใน ได้แก่ 1. กระดูกบริเวณจมูก 2. กระดูกบริเวณตา 3. กระดูกบริเวณหู 4. กระดูกบริเวณกล่องสมอง กลุ่มที่หุ้มภายในได้แก่ กระดูกบริเวณจมูก Olfactory region ประกอบด้วย เอทมอยด์ ฟรอนทัล เลเทอรัลเอทมอยด์ นาซัล โวเมอร์ เดอเมทมอยด์ พรีฟรอนทัล 2. กระดูกบริเวณตา Orbital region ประกอบด้วย กระดูก ออร์บิโตสฟีนอยด์ กระดูกลาไคมัล กระดูกจูกัน กระดูกซับออร์บิทัล กระดูกเดอร์โมสฟีโนติก กระดูกซูบราออร์บิทัล กระดูกพรีฟรอนทัล 3. กระดูกบริเวณหู Otic region 1. กระดูกสฟีโนติก อยู่ทางด้านล่างของกล่องสมอง 2. กระดูกเทอโรติก กระดูกโปรโอติก กระดูกอีพิโอติก กระดูกเอ็กออสซิปิทัล กระดูกซูบราออกซิปิทัล 4. กระดูกฐานกล่องสมอง Basic Cranial Region มี กระดูกเบซิออสซิปิทัล พาราสฟีนอยด์ 4. กระดูกฐานกล่องสมอง 4. กระดูกฐาน กล่องสมอง มีส่วน เป็นกระดูกอ่อนประกอบด้วย เบซิออคซิพิทัล พาราสฟีนอยด์ กระดูกกล่องสมองของปลากระดูกอ่อน มีจำนวนของชิ้น กระดูกน้อยกว่าปลากระดูกแข็ง ประกอบด้วย จะงอยปาก เป็นกระดูกอ่อนที่ยึดส่วนของจะงอยปากที่ยืดออกมาในตำแหน่งหน้าสุด ของกล่องสมอง 2. จมูก ส่วนจมูกอยู่ในตำแหน่งที่สองถัดมาจากส่วนหน้า 3. กล่องตา เป็นส่วนที่อยู่ตำแหน่งเดียวกับตา 4. กล่องหูอยู่ในตำแหน่งหูและสมองรวมกัน 5. ฐานกล่องสมองเป็นฐานที่ปิดอยู่ด้านล่างของกล่อง สมองทั้งหมด กลุ่มหุ้มภายนอก ได้แก่พวกปลากระดูกแข็ง หลัง ของหลังคากล่องสมอง ส่วนที่พยุงรูปร่าง 1.2 กระดูกกล่องเหงือก เป็นส่วนของกะโหลกศีรษะด้านล่าง ส่วนใหญ่สามารถขยับได้ สามารถแบ่งออกได้เป็น 4 ส่วนคือ 1. ชุดกระดูกปาก ได้แก่ชุดกระดูกขากรรไกรบน ชุดกระดูกขากรรไกรล่าง ชุดกระดูกบริเวณคอหอย ชุดกระดูกบริเวณกระพุ้งแก้ม ชุดกระดูกบริเวณแกนเหงือก ชุดกระดูก 2. กระดูก สันหลัง รูปร่างของกระดูกสันหลังจะขึ้นอยู่กับ ข้อกระดูกสันหลังซึ่งมีลักษณะแตกต่างกัน 3 แบบคือ กระดูกสันหลัง รูปร่างกระดูกสันหลังจะขึ้นอยู่กับ ข้อ กระดูกสันหลังซึ่งมีลักษณะแตกต่าง 3 แบบคือ 1. แอมฟิ ซิลัส 2. โอพิโทซิลัส 3. โปรซิลัส กระดูกระยาง 1. กระดูกค้ำจุนคีบเดี่ยว 2. กระดูกค้ำจุนคีบคู่ ก้านคีบ 1. ก้านคีบเดี่ยว ก้านคีบแข็ง มีลักษณะเป็นท่อนเดียว ไม่มี และปล้อง เมื่อมองทางด้านตรง ไม่เห็นรอยต่อระหว่างสองข้างหรืออาจมีข้อปล้อง 2. ก้านคีบอ่อน มีลักษณะเป็นปล้องๆต่อกันเมื่อมองทางด้านตรงจะเห็นประกบเป็นรูปคู่ตรงกลาง เมื่อมองทางด้านหน้า ทางด้านข้างจะเห็นเป็นส่วนเส้นซึ่งอาจจะแยกออกจากกันเป็นหลายแฉก มีเยื่อยึดระหว่างแฉกพบในปลากระดูกแข็งทั่วไป ผมครับ